สวย ในบ้านหลังตรงข้ามไม่ดี
ต้องชุบละตายละตายละ
อ้า ตายหนึ่ง
ชัดปล่อย
ตาย มีแฮม
ใจใจ
ยาลิเจนเดือดแม่งลีจ้าชิบหาย กูฟังเสียงซบฮะ วิ่งมาตามซบกูซบกูซบกู ตรงซบกูเลยตรงซบกูเลยมันหลุด เออ สวยไอเนี่ยที่ยิงกู มีแหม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  เสียงวิ่งอยู่แถวซบกูฮะนะ
แสดงว่าสองตีป้ากันก็
น่าจะตีมันเพราะมันมีตัวโอบมา
อ๋อตีมันตีมันว่ะ
ตีมันตีมัน ดิมีชูไก่ก็
บ่มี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 
สวยโอ้โหปอยแม่งเดอะแบก
ชุบนก
บ่หูเหลืออยู่ก่อนนะ
มีนะมีนะหน้าคนหินมีขวามีแป๊บนึง
โอ้ยเฮีย ไหนวะ สวย
กูไม่ได้ไปนะขอเฝ้าศพกันแป๊บนึง
แม่งอยู่
ยิงกู ปอยยิงอะ มันอยู่ไหน
ในเมืองแหละกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยไอ้บอสนี่ออกไปแล้ว ในเมืองนอกเมืองในเมืองมันก็
ตางตังกูตังกู
โอเคโอเคโอเค
ข้างกูตัว
หน้าปอยมีนะระวังตัว
มึงมาตอนนี้ไอ้สัตว์ หืม
แต้มบุญมดของแต่ เนี่ยอีธนู
บอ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 
สวยตาย
ต้องมีอีก